Martinez!
พี่เป็นคนที่ชอบดูฟุตบอล แล้วฟรองก์98 แมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่อังกฤษเจอกับอาร์เจนตินา นิกจะบอกว่าลิเวอร์พูลแชมป์ปีนี้มันก็ คือใช่
อ่า
อะไรอ่ะวันใดก็แล้วแต่ที่ลิเวอร์พูลกู20 สมัยเท่ามึงเดี๋ยวมึงเจอกูความมีเสน่ห์ของฟุตบอล
ครับ
มันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ถูกต้อง
เราชอบสโลแกนเว้ย You will never walk alone
อืม
คุณจะไม่มีทางเดินแบบเดียวดาย
ครับ
คุณจะเดินอับอายเป็นหมู่คณะ
<laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kick It Real นะครับวันนี้นะครับขอต้อนรับตัวตึงเด็กหงนะครับที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครไปดูบอลกับเขาแล้วเป็นเด็กผีโอ้โหถ้าแมนยูแพ้นะโดนเขาลอยยับเลยมาพร้อมกับ เสียงฟ้าผ่าขอต้อนรับพี่โก๊ะตี๋ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก๊ะ
แล้วตรงนี้มีใครมานั่งวะ
ไม่มีปล่อยโล่งๆเลยหรือว่าพี่จะขยับ
แต่ว่าไม่มันจะได้ยินไหมล่ะ
ก็ตรงนี้ได้แล้วก็เดี๋ยวผมพูดกับผมว่าถามพี่อย่างเงี้ย
พี่ก็ตอบงี้เหรอ
พี่จะตอบอย่างเงี้ย
พี่ว่าที่เดิมดีกว่า ที่เดิมดีกว่า
พี่โก๊ะเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ บอกตามตรงนะพี่นะเด็กผีหมั่นไส้นะ
แล้วกูถามว่าเด็กหงชอบมึงเหรอ
มีกรุ๊ปเด็กผีหมั่นไส้พี่นะ
อ่ะก็ธรรมดามึงก็คือเด็กหงเขาก็เกลียดขี้หน้ามึง
พี่โก๊ะครับครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตกหลุมรักหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
จุดเริ่มต้นของพี่เนี่ยพี่ชอบอ้าว
ฟ้าผ่า
จุดเริ่มต้นของพี่เนี่ย
ไม่ได้มาพูด
หลวงพ่อเข็มมาแล้วเว้ย จุดเริ่มต้นของพี่คือพี่ก็ดูฟุตบอลปกติทั่วไปพี่เป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลพี่เล่นตลกอยู่แล้วฟรองก์98 แมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่อังกฤษเจอกับอาร์เจนตินาไมเคิลโอเว่นเบบี้โก
ลากเกือบครึ่งสนามอ่ะ
แล้วไปยิง แสกหน้าแล้วใครวะเนี่ยกองหน้าตัวเล็กๆมีความไว
ไวมากคมด้วย
เร็วและคมใครวะกูอยากรู้จักมันจังเลย ก็เลยมาติดตามว่าอ๋อไมเคิลโอเว่น
อืม
เบบี้โกเป็นตอนนั้นเป็นเยาวชนของลิเวอร์พูลแต่ว่าก็เป็นยุคปลายๆของแม็กมานามาน
ครับ
เจมี่เลดแนปอะไรเงี้ยโอ้ย มึงนี่คือน่าเป็นไอดอลกูเหลือเกินเพราะพี่ก็ชอบเตะฟุตบอล
อ้าว ครับ
และตำแหน่งก็ตำแหน่งกองหน้า
อืม
พอเราเห็นไมเคิลโอเว่นแล้วก็เฮ้ยชอบเว้ยยึดถือเป็นไอดอลเฮ้ย อยู่ลิเวอร์พูล
อืม
เกิดเดือนธันวาเหมือนกันเฮ้ยมึงนี่แหละคือไอดอลของกู
อืม
ตำแหน่งกองหน้าตัวเล็กๆมีความไว
อ่า หล่อด้วยหล่อด้วย
แล้วก็เกิดปี19รุ่นเดียวกันน่ะ
รุ่นเดียวกันเกิดเดือนเดียวกันตำแหน่งเดียวกัน
ลีลาคล้ายๆกัน
เก่งเหมือนกันไหม
อันนี้อาจจะยังนะ
<laughs> หลังจากนั้นมาพี่เริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลคือดูยาวเลยไหมครับพี่โกตั้งแต่ปี98
ดูทุกแมตช์ดูตลอดพอเราชอบไมเคิลโอเว่นเริ่มไปชอบลิเวอร์พูลเฮ้ยเราชอบสโลแกนเว้ย You will never walk alone
อืม
คุณจะไม่มีทางเดินแบบเดียวดาย
ครับ
คุณจะเดินอับอายเป็นหมู่คณะ
<laughs> <laughs> ตอนนั้นเนี่ยก็ใช้คำว่าอับอายเป็นหมู่คณะจริง
จริง
เพราะตอนนั้นยังไม่ได้เก่งนะ
ไม่เก่งคือลิเวอร์พูลนี่แบบว่าปลาร้ามาก มารุ่งเรืองในตอนปี 2001 ตอนที่น่าจะเป็นไมเคิลโอเว่นได้บัลลงดอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ได้บัลลังก์ดอร์แล้วเขาก็ย้ายไปเรอัลมาดริด
ก็ ใช่
ตอนนั้นเสียใจไหมพี่โกรธไหมที่โอเว่นแบบคิดว่าอ่ะลิเวอร์พูลมันใหญ่ไม่พอสำหรับเขาเขาต้องไปมาดริดละ
ก็มีนิดๆไม่เท่าไหร่ก็คือเราเข้าใจในวิถีทางของฟุตบอลว่ามันจะต้องเจริญเติบโต
ครับ
เหมือนกันตลกก็เหมือนกันตลกเนี่ยบางทีพอตัวใหญ่แล้วดังแล้วบางคนบอกเฮ้ยตลกดังแล้วต้องแยกวงใช่
จริงเหรอพี่
ใช่เพราะว่าบางทีที่เก่าๆมันเล็กสำหรับเขาแล้วเขาต้องไปเติบโตเขาต้องไปแบบยิ่งใหญ่ที่อื่นแล้ว
ครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาพอหลังจากที่ไมเคิลโอเว่นย้ายไปมาดริด
<laughs>
ก็ไม่รู้สึกอะไรก็รู้สึกว่าชีวิตมันก็เป็นวิถีของฟุตบอล
แต่พอโอเว่นย้ายไปลิเวอร์พูลตอนนั้นแทบจะไม่มีกองหน้ามาแทนมาพี่เพราะแม็กก้าย้ายไปเรอัลมาดริดเหมือนกันแม็กก้าไปก่อนโอเว่นย้าย
โอ้โหหลังจากโอเว่นไปนี่คือดาวแบบดาวเลยแต่ละคนแต่ละคนมาก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
เหลือแค่เจอหลาด
ใช่แต่คืออย่างที่บอกว่าบางทีบางครั้งเรารักสโมสรไปแล้วเอาไมเคิลโอเว่นไปก็ไม่เป็นไรเรายังรักในศรัทธาในองค์กรอยู่
ครับ ครับยังเชียร์แบบตอนนั้นก็เชียร์ตลอดไปพี่ต่อให้ทีมฟอร์มไม่ดีตอนนั้นพี่โก๊ะตี๋ก็ดูลิเวอร์พูลทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยไหม
ดูแล้วบอกเลยกัดฟันแบบแบบเวลานักข่าวเขาพลาดทั้งหัวหรือว่าโดนเยาะเย้ยโดนถักถานนี่ก็แบบ
ทีมไหนไปถากถางพี่
ใช่ไหม
ทีมไหนมันไม่กล้าถากถางลิเวอร์พูลวะพี่
เลวจริงๆใช่ไหม
ทีมไหนมันกล้าไป
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิตอนนั้นเขายิ่งใหญ่เนี่ยเขาพูดได้ ตอนนั้นซื้อใครก็มาอยากได้ใครก็มีเงินก็มีศักดิ์ศรีก็มาแล้วก็ ศักดินาก็มีทุกอย่างอยากได้ใครอะไรยังไง
แม่ของแรงจริงลิเวอร์พูล ของแรงจริงยุคนั้นเท่าที่พี่โก้จำความได้เด็กผีมันเหิมเกริมกับเราไหม
<laughs> คือคำว่าใต้เนี่ยบอกเลยว่าแฟนแมนยูยุคนั้นใช้กับแฟนลิเวอร์พูลมาก่อน
จริงเหรอวะ จริงเหรอวะ
ทีมมึงมาใต้เนี่ย
มีคนพูดกับพี่อย่างนี้เหรอครับเหมือนที่ผมโดนตอนนี้เลยอะ
ไม่เคย
แต่ยุคก่อนยังล้อไม่มันเท่ายุคนี้นะเพราะโซเชียลมันน้อย
ไง
เฮ้ยทำแมนยูมาเก่งยุคนี้
ไอ้ถึงบอกเลยว่าช่วงเนี้ยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาเปิดหน้าหนังสือพิมพ์มาเนี่ยใครที่เป็นคอลัมนิสต์ของแมนยู
ครับ
ก็จะกระแนะกระแหนจะถากถางจะแบบว่าถมถุยแบบกัดนิดหยอกหน่อยให้มันดูแบบ แบบแสบมันคัน วันเวลาผ่านไป
ครับ
เป็นไงล่ะ
ยุคนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงลิเวอร์พูลตกต่ำอยู่ยุคหนึ่งที่พูดกี่ครั้งก็จะเหมือนเดิมอะบอลีนี่ลิกกี้แลมเบิร์ต ไอบาโลเต
เดลี่เอ็นก๊อก
ลี่ เอ็นก๊อกมันเจ็บปวดไหมในการดูลิเวอร์พูลยุคนั้นมันรู้สึกอึดอัดยังไงบ้างพี่
อึดอัด บอกเลยว่าคือลิเวอร์พูลพร้อมที่จะแพ้ใครก็ได้พร้อมที่จะชนะใครก็ได้แต่หลักใหญ่ใจความแล้วหนักไปทางแพ้ตอนนั้นเนี่ยอยากได้ใคร
ก็ไม่มา
มีข่าวเขาก็ไม่มาได้ไอตัวมาก็มาเจ็บได้มาก็กระเลวกระลาดได้มาก็คือถ้าเป็นน้ำอ้อยก็เคี้ยวจนเหลือตะกากแล้วอะมาถึงก็มาโรยลากับลิเวอร์พูลมาถึงก็มาแบบมารักษากันไป
และพี่คิดไหมว่าวันหนึ่งอะทีมเราจะมีแบบกลับมายิ่งใหญ่เหมือนในอดีต
คนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง
พี่คิดอย่างนั้นไหม
มันไม่มีใครครองความยิ่งใหญ่ไปได้ตลอดกาลหรอกพี่เชื่อเหมือนกันเหมือนชื่อเสียงของนักแสดงทุกอย่างมันมามันก็เดี๋ยวมีวันหนึ่งมันก็ต้องหายไปคือมันเป็นเรื่องราว
เป็นยุคนะเป็นยุคนะ หายไป
ของชีวิตจริงที่มันต้องเผชิญ
แสดงว่าทีมฟุตบอลก็เหมือนชีวิตคน
เหมือนกัน
มาพี่
คนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง
เมื่อกี้ระหว่างสัมภาษณ์พี่โก้ไปนะครับก็เลยนึกถึงตอนที่ไปอังกฤษด้วยกันกับพี่โกติเคยไปซื้อเสื้อบอลด้วยกันแล้วร้านเสื้อบอลน่ะแล้วผมก็ เสื้อบอลมันแพงมากนะแล้วผมก็เห็นพี่โก้หยิบเสื้อบอลแบบ 30-40 ตัวได้อะหยิบแบบเยอะมากเลย 30-40 ตัวผมว่าพี่โก้ พี่เอาเหรอพี่เอาไปฝากน้องใช่ไหมแล้วก็บอกซื้อไปทำไมวะ 30-40 ตัวพี่โก้ซื้อไปทำไมเนี่ยพี่โก้บอกตัวละ5 ปอนด์เองใช่เหรอพี่ ไปดู
มันลด5 ปอนด์
ในเสื้อ5 ปอนด์คือลดราคา5 ปอนด์จากตัวละ100
แต่
ปอนด์ พี่โก้ ผมบวกให้รวมๆมา 5-6 หมื่นนะ พี่โก้หยิบออกป่ะพี่เอาออกป่ะ
เอาออกบ้างเอาออกบ้างเอาออกบ้าง
เอาออกป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยจ่ายเลยจ่ายเลยจ่ายเลยคิดว่าตัว5 ปอนด์นะ
หยิบแต่ว่ามันเสียฟอร์มไงหยิบมาแล้วอ่ะไม่จ่ายยังไงอ่ะเอาก็เอา 50,000 กว่าบาท
หยิบเยอะแล้วพนักงานแบบมาช่วยกันพับช่วยกันอะไร พี่โก้พี่ซื้อไปแจกใครวะ
Sandro Martinez! Manchester United!
พี่โก้แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อยู่ดีๆลิเวอร์พูลตอนนี้ถือว่าเป็นทีมแบบผมยอมรับเลยแมนยูอยู่ใต้ อยู่อันดับหนึ่งปีนี้ก็แชมป์อีกแล้ว
นิกจะบอกว่าลิเวอร์พูลแชมป์ปีนี้มันก็ คือใช่
มั่นใจไหม
ก็มั่นใจทำไมอ่ะกูซื้อเวียดมากูได้อีซักมากูได้เอกิติเก้มาโอ้จะบอกว่าอ๋อได้เสริมทัพแค่นี้ขอลุ้นแค่
ยัง ไม่ยิงเลยเวียด
top four ก็พอครับเพราะว่าปีหน้าจะไปเล่นยูฟ่าจะเงี้ยเหรอมันก็ต้องเอาแชมป์แหละแต่เอาไม่ได้ก็ว่าอีกเรื่องนึง
วิเคราะห์แต่ละตัวหน่อยพี่ชอบตัวไหนมากสุดปีนี้ลิเวอร์พูลโอ้โหเสริมแบบ
ฟิมปง
เคอร์เคสฟิมปงเวียด
เวียด
เอกิติเก้
เอกิติเก้
อีซัก
ชอบทุกตัวโดยเฉพาะเอกิติเก้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะปรับตัวได้ไหม
ครับ
แต่พี่บอกว่า มาถึงแล้ว
ยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงแล้ว assist แล้ว
อืมอืม
ฟลอเรนเวียตโอเคอาจจะด้วยสรีระที่บอบบางจะต้องใช้วิธีการปรับหรือว่าจูน
อืม
กับวิธีการเล่นของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหน่อยแต่เชื่อว่าด้วยตัวผู้เล่นที่มีทักษะ
อืม
basic แล้วก็คือเขาเคยประสบความสำเร็จคืออาจจะอายุไม่เยอะแต่ชั่วโมงบินสูงก็คาดว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้
เก่งมากตอนอยู่เลเวอร์ อืม
แต่ว่าเดี๋ยวรอดูเนี่ยอีซักเนี่ยขออย่างเดียวว่าขออย่าเจ็บบ่อย
โหด เกิดมาเคยเห็นลิเวอร์พูลบ้าใช้เงินขนาดนี้ไหมพี่
ไม่มีเลยและยุ่งตั้งแต่รุ่นที่พี่เชียร์มาคือก็แบบโอ้โหก็อย่างที่บอกอ่ะ
อืม
จะเอาใครก็ไม่ได้
ได้แต่ตัวแบบ
ได้แต่ตัวก้องก้องแกงแกงแล้วก็แบบว่า
อืมอืม
สุดท้ายเฮ้ยพอมาเป็นเจอร์เกนคล็อป เจอร์เกนคล็อปก็อาจจะยังไม่ซื้อเยอะซื้อแพงก็จริงแต่ว่าซื้อถูกจุดเขาเรียกเกาถูกที่คันถูกป่ะแล้วยังเห็นชุกคล็อปแล้วก็รู้สึกว่าเออว่ะมันจะคงไปในทิศทางที่ดีของทีมลิเวอร์พูลว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมที่รุ่งเรือง
อืม
ของลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยพอเจอร์เกนคล็อปเข้ามาเขารู้ว่าตัวไหนเป็นจุดด้อยก็ดามให้มันแข็งซะ
อืม
อันไหนที่แบบใครยังด้อยอยู่ก็ดึงให้มันเด่นขึ้นมา
ครับ
เอานักเตะขึ้นมาแต่ละคนแต่ละคนเห็นไหมว่าเจอร์เกนคล็อปปั้นบางคนแบบเอามาจากไหนก็ไม่รู้ไง
อืม
คือพี่มองว่า mindset ของเจอร์เกนคล็อปรวมถึงผู้บริหารรวมถึง บอร์ดบริหารการทำทีมเนี่ย mindset ไปทางเดียวกันทีนี้พออาร์เนอร์สล็อตเข้ามา
อืม
เมื่อฤดูกาลที่แล้วคือไม่ซื้อใครเลย
อืม
ซื้อแหละแต่ว่าจุ๋มจิ๋มอย่าเรียกว่าซื้อเลยก็
แทบไม่ใช้เงินอ่ะ
แฟนลิเวอร์พูลแม่งก็โอ้โห ขี้เหนียวเจ้าของทีมอย่างนั้นอย่างนี้ด่าสุดท้ายพอได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไม่มีใครพูดถึง
ไม่มีเออใช่ไม่มีใครด่าเลยวะ
ฮะถึงบอกไงความสำเร็จมันจะอุดปากทุกๆคน
อืม
ความสำเร็จมันจะตบหน้าทุกคน
อืม
เช่นกันคืออาร์เนอร์สล็อตทำให้เห็นว่าถึงแม้ว่าไม่ได้ซื้อใครเขาก็สามารถได้รับมรดกจากเจอร์เกนคล็อปมาและทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้แต่ทีเนี้ยพี่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเทคนิคอันเนี้ยมันมาจากเซอร์อเล็กซ์
ครับ ครับ
เฟอร์กูสันถ้ามองดีๆคือพี่จอมเคยบอกว่าหลังจากที่แมนยูได้แชมป์ท่านเซอร์ไปซื้อคาร์ลอสเตเบสมาอีก
ครับ อืม
ไปเอาคนนู้นมาเอาคนนี้มาแล้วมันกลายเป็นพยัคฆ์ติดปีกขณะนั้นคือเก่งอยู่แล้วประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
อืม
ทุกคนคิดว่าเฮ้ยมันลงตัวแล้วแต่ท่านเซอร์บอก
เสริมอีก เสริมอีก
เติมอีก
อืม
มันกลายเป็นแบบว่าเนี่ยตอนเนี้ยพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลแม่งเหมือนพยัคฆ์ติดปีกคือถามว่าทีมลงตัวอยู่แล้วไหมลงตัวอยู่แล้วในบางตำแหน่งตอนนี้มันก็เริ่มมีการสั่นคลอนนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วพอได้อีซักมาอุกิติเก้มา
อืม อืม
ได้ฟลอเรนเวียตมา
อืม
เนี่ยมันเริ่มแบบแล้วดัน เลโอเอ็นกูมูฮาขึ้นมา
โอ้ยไอเด็กนั่นที่ยิงนัดนิวคาสเซิลป่ะ
ใช่
16ป่ะ
ตอนนั้นเนี่ยขาดอีก
16
4 วันอายุ17
โอ้โห และตอนนี้นักเตะคนโปรดพี่คือใครพี่ถ้าแบบไม่ใช่โอเว่นนักเตะคนโปรดณปัจจุบันของพี่โก๊ะตี๋ที่ชอบที่สุดในทีมลิเวอร์พูลชุดเนี้ยยังเป็นซาร่าไหม
ก็ยังเป็นซาร่าอยู่เลยคือมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราไม่ชอบซาร่าถามว่ามีคนเกลียดซาร่าไหม
ไม่มีอ่ะผมเด็กผียังชอบซาร่าเลย
อ่ะนี่ไงถึงบอกว่าทำไมเราถึงชอบซาร่าเพราะอะไรนี่คือไอคอน นี่คือนักเตะที่พี่เชื่อว่าจะต้องมีอนุสาวรีย์อยู่ที่แอนฟิลด์ พี่เชื่ออย่างนั้นหนึ่งคือเป็นนักฟุตบอลต้นแบบอาจจะไม่ได้มาจากอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลก็จริง
ครับ
แต่พอเขามาอยู่ลิเวอร์พูลเขาเปลี่ยนโฉมหน้าเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลไปโดย สิ้นเชิงมาดูการแรกยิงเยอะฮะและเป็นนักเตะที่ไม่ยิงก็แอสซิสต์10ฤดูกาลติดต่อกันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับพรีเมียร์ลีกเขาสร้างสถิติไว้บนแผ่นดินอังกฤษเยอะแยะมากมาย
ครับ
พี่ถามว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ มีโรงยิมอยู่ที่บ้าน ผู้ชายคนหนึ่งที่เล่นฟุตบอลไม่เคยมาหงุดหงิดเพื่อนร่วมทีมไม่เคยมาเฮ้ย
ไม่บ่น
ปุ๊บไม่เคย นักฟุตบอลคนหนึ่งที่แบบ
เมื่อกี้ ทำท่าบรูโน่ป่ะ ซาร่าไม่มีนะ
คือซาร่าไม่มี
เคยนอกเกมไหมซาร่า
ซาร่าไม่มีนอกเกมและที่สำคัญคือซาร่า มีระเบียบมีวินัย
ครับ
เป็นต้นแบบได้ทั้งในชีวิตประจำวันและเป็นต้นแบบได้ทั้งในการเล่นในเกมเขาไม่ดื่ม
ครับ
เขาไม่ดูด เขารักษาสุขภาพร่างกายเคยไหมล่ะ
ฟิตมากซาร่า
ฟิตมากแล้วก็แบบว่านั่งสมาธิแล้วลองไปศึกษาชีวิตซาร่าแล้วคุณจะรู้คุณจะรักผู้ชายคนนี้คือแบบเขาเป็นต้นแบบเป็นไอดอลเป็นไอคอนของน้องๆได้เลยคือ
ลองตัดมาเยาวชนไปแมนยู แรดฟอร์ดชวนกินเหล้า character นี้ในทีมลิเวอร์พูลอ่ะ
มีไหมอ่ะ
ไม่ค่อยมีนะแต่สไตล์ดูเกเรคล้ายนักบอลแมนยูสุดอ่ะคือดาวินนูนเยส
แต่ว่าเกเรมันก็มันกด แล้วมันในเกมเข้าใจไหมยิงเข้าแล้วอุดหูมั่งอย่างนี้ก็
ไอ้นูนเยสเนี่ย character นักบอลแมนยูนะพี่แต่นักบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะดูแบบมีระเบียบ
ใช่
มีวินัยเอาแต่ฟุตบอลไม่เอาโซเชียล
ใช่
แมนยูโซเชียลเยอะ
ถ้าดาวิดนูเยสไปนะพี่ให้ทายว่าใครตัวตึงเลยตัวพร้อมปะทะตัวบวกอะณปัจจุบันยังอยู่
แป๊บนึงขอคิดแป๊บนึงลิเวอร์นึกไม่ออกเลยดูเรียบร้อยทุกคนเลย
มีอะ แอนดรูโรเบอร์สัน
ลืมคิดไป
ไอตัวนี้คือตัวเปิดเลยกูใส่หมดไม่สนใครตัวแทงอะก็เรียกตัวแทงไงเนี่ยคือแบบมาถึงอะแล้วก็เขาจะยิ้มกู อะไรอะแบบ
พี่ว่าอยากให้ซาร่าแขวนสตั๊ดกับลิเวอร์เลยไหมแต่พี่ผมไม่ได้ว่านะพี่โก้ผมมองตอนปีนี้เหมือนเริ่มช้าไปนิดนึงแล้วไหมใช่ไหมตามวัย
มันก็ตามกาลเวลานิกกี้พี่จะบอกว่าถ้าคนเราอ่ะในวัยเนี้ย30แบบกลางๆแล้วแบบว่าตรากตรำกับฟุตบอลมาแล้วอย่าลืมนะว่านี่คือฟุตบอลอังกฤษลีกที่ฮาลือโหดลีกที่มีความท้าทาย
ลงกับทุกแมตช์นะซาร่า
ลีกที่มีความเร็วลีกที่มีความกระแทกกระทันมีแท็กติกอะไรเยอะแยะมากมาย
อยากให้เขาแขวนกับลิเวอร์พูลไหม
ยังไงก็อยากแต่พี่เชื่อว่า ไม่รู้ว่ามันเหลืออีก2ฤดูกาลอ่ะก็ยังไม่อยากคิดแต่ถามว่าอยากให้แขวนไหมอยากให้แขวนกับลิเวอร์พูล
แล้วเคยคิดไหมว่าถ้าเกิดซาร่าออกเนี่ยจะมีใครแทนได้ไหม
ฟังพูดพี่ไว้นะ แล้วมัน record ไว้เลยว่า เดี๋ยวอาร์เนอร์สล็อตจะต้องสร้างเด็กคนหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งเพื่อเจริญรอยตาม บังโม
พี่คิดว่าเป็นเด็กในสโมสรไม่ใช่ซื้อใหม่
อันนี้ไม่รู้แต่พี่เชื่อว่าอาร์เนอ สล็อตจะต้องสร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมาในฤดูกาลนี้เพื่อมาเดินเจริญรอยตาม
ซาร่า
ไม่ซาร่า
แล้วถ้าเกิดพี่เป็นโค้ชหนึ่งคนซื้อใครก็ได้ตำแหน่งเนี้ยบนโลกนี้ที่พี่คิดว่าแทนซาร่าได้ มีไหม
พี่
ใครก็ได้
เอาที่พี่ชอบเลยนะ
เอ็มเบโมก็ได้ไหมเอ็มเบโม
เอา
คุณย่าไหมคุณย่า
ไม่เอาเคยมีข่าวนิดๆแต่ว่าไม่ได้มาคือควีชาควารัสเกเลีย
ก็ตอนนี้อยู่เบเช
เป็น
เก่งมาก
นักเตะที่อยู่ประเทศที่รถติดเยอะ
จอร์เจีย
จอแจมึงก็ไม่รอให้พี่เล่น
ขอโทษ
ไม่ต้องมายุ่ง
ประเทศอะไรรถติดเยอะ
ประเทศที่รถติดเยอะไง
ประเทศอะไรอะพี่
จอแจ
จอร์เจียเปล่า
ไปนั่งที่เดิมไป
จังหวะไม่ดีลงดาวบ่อย
เอาไม่
Sandro Martinez! Manchester United!
พี่โก้และในวันที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ใช้คำว่าไร้เทียมทานส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูลอยู่ไหม
คู่เขินดีกว่าไหม ฮะแมนยูไม่ได้คู่แข่งโอ้ยตายแล้ว
แรงไปเป้าโคตี
เอางี้ดีกว่าปีเนี้ยอยากจะให้แมนซีกับแมนยูเนี่ย รวมตัวกันเป็นทีมเดียวแล้วเอาไปเอาแต้มมารวมกันแล้วก็มาให้กับมาแข่งกับลิเวอร์พูล
เก่งกว่าพี่ลงอีกนะพี่อะ
ปากกูเก่งอยู่แล้ว
ไม่ใช่คู่แข่งเหรอ
ถามใจตัวเองก่อนไม่ต้องถามพี่หรอกถามใจตัวเองเหรอมึงคิดว่าแมนยูคือคู่แข่งลิเวอร์พูลเหรอ
คิดว่าสู้ไม่ได้แต่เวลาเจอกันน่ะ ก็หวังว่าจะไม่แพ้
เมื่อ20 ปีที่แล้วกูก็คิดแบบนี้เดี๋ยวก่อนนะแมนยูมันยิ่งใหญ่ใช่ไหมเอ้ยมึงยิ่งใหญ่เดี๋ยวมึงเจอกูเจอกันกูขอแบบไม่แพ้มึงกูแพ้ใครก็ได้ต้องไม่แพ้แมนยู
ที่ขอโทษนะเป็นภาพที่พี่รู้สึกไงตอนนั้นที่เราไปดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลด้วยกันแล้วเสมอลิเวอร์พูลได้แฟนแมนยูดีใจกันแบบ
คือมีลิเวอร์พูลแค่3คนที่เหลือแมนยูหมดอะ แล้วอยู่ในเล้าของลิเวอร์พูลอะโอ้โหโดดกอดกับเต่าสนใจเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าเราไอ้กาดอะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงคือเขาก็เห็นว่าเราเป็น VIP อ่ะถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเชิญออกไปแล้ว
เบาหน่อย
โอ้โหกอดกันอย่างนั้นปลาจะได้กันอ่ะคือแบบโอ้ย
แล้วเขาว่าเป็นแบบลิเวอร์พูลส่วนน้อยแล้วพอลิเวอร์พูลยิงนำเดินหาทุกคนแม่ เป็นไง
พี่ถ่ายรูปอย่างนี้พี่แบบ ว่าไง ว่าไง แบบนั้น หนูทำแค่นี้เอง
ความรู้สึก ปัจจุบันในฐานะพี่โก้เลยผมรู้ว่าพี่อะแมนยูพี่อาจจะชอบหยอกชอบอะไรนะแต่ความรู้สึกจริงๆอะอยากให้ทีมทีมนี้กลับมาเป็นคู่แข่งลิเวอร์พูลไหม
ความในใจของพี่ระหว่างที่พี่เก็บสะสมมา จนมันมาสิ้นสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วหลังจากที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกสูงสุดมากกว่าวันหนึ่งแมนยูตึ้ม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 แซงไป จนลิเวอร์พูล18แมนยู20นี่แหละคำนี้แหละใต้ ใต้เท้า เด็กน้อยกู20มึง18เราก็ไม่เป็นไรสักวันหนึ่ง วันใดก็แล้วแต่ที่ลิเวอร์พูลกู20สมัยเท่ามึงเดี๋ยวมึงเจอกูจนมาฤดูกาลที่แล้ว
อืม
อาร์เนอร์สล็อตทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกสูงสุด20สมัยเด็กแมนยูบางคนเอ้ยแพ้แชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัย คือเข้าใจไหม เขานับกันลีกสูงสุดไอ้ คือทุกอย่างเนี่ยบางคนจะแบบขิงนิดขิงหน่อยอ่ะคือเอา ก็ โถ คือนิดนิดหน่อยมึงก็เอา มันเป็นเหมือนเด็กอ่ะมันเหมือนแบบเด็ก ขอขายของเล่นกันอ่ะทั่วโลกเขายอมรับพี่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้ากูได้20สมัยนะมึงเจอกูแน่
เออ
กูจะขย่ำกูจะเหยียบย่ำกูจะแบบ เอาให้แบบจมธรณีกูแบบกูรอมาหลายสิบปีกับไอ้คำว่าลีกสูงสุดเท่ากันมึงเจอกู
อืม
วันนั้น
วันที่ได้
แมนยูเจอกับบอร์นมัธคู่หัวค่ำ
อืม อืม
แล้วก็ สเปอร์กับลิเวอร์พูล
อืม ลิเวอร์พูลชนะขาดเลยอ่ะ
แมตช์สุดท้าย
อืม
พี่ไปอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งไปกับพี่จอมไปกับน้าแมว
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บกำลังจะกลับ พี่จอมหนูกลับก่อนครับแล้วก็ พี่จอมดึงเข้ามาแล้วก็แบบโชคดีโชคดีก็ลิเวอร์พูลไม่เก่งมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอดเล่นอย่างนี้สมควรแล้วแชมป์
อ้าวอ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เราไม่เคยเห็นพี่จอมเป็นแบบนี้คือพี่ทำงานกับเขามานานพี่ว่าน้ำเสียงที่เขาพูดออกมาเนี่ยแม่งจริงใจ
อ่า
ดอกที่สองมาเสร็จปุ๊บพี่เดินออกมาปุ๊บมีคนมาขอถ่ายรูปแล้วเขาก็เอาผ้าพันคอออกแต่พี่แฟนแมนยูนะ
อืม
โอ้ไม่เป็นไรพี่แมนยูลิเวอร์พูลเราพี่น้องกันโอ้
อืม
ก็แก่แล้วนะอันนี้อายุประมาณ50กว่าแล้วเขาก็แบบว่าจะกลับแล้วเหรอครับพี่จะกลับแล้วเขาก็ตบไหล่เหมือนกันเลย
อืม
โอ้สุดยอดมากนะลิเวอร์พูลปีนี้เก่งมากเลยสุดยอดสุดยอด
อืม
เหมาะแล้วที่ได้แชมป์พี่เดินเงี้ยมา4คนพี่เลยบอกรู้สึกว่าความมีเสน่ห์ของฟุตบอล
ครับ
มันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ถูกต้อง
เขาแม่งโคตรเท่ตรงที่ว่าต่อให้ทีมกูจะตกต่ำแค่ไหน
อืม
กูยังกล้าที่จะใส่เสื้อทีมที่กูรัก
อืม
แล้วออกมาเชียร์นั่งเชียร์ถึงแม้ว่ามันจะหนีตกชั้นโคตรเท่อะแล้วแบบ
อืม
เราลองมองเด็กสมัยนี้บางคนแบบพอแมนยูแพ้เสื้อเพิ่มไม่ใส่มึงตวงมึงอะ
ผมใส่ตลอด
ใช่เปล่า
ใส่ตลอดแพ้แล้วอาจจะไม่ใส่เดินห้างแต่ถ้าชนะใส่เนี่ย
เนี่ยก็มึงเป็นอย่างนี้ไงจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เขารักอะรักและเชียร์ทีมที่แบบไม่สนว่าทีมจะแพ้หรือชนะ
เมื่อก่อนลิเวอร์ก็ไม่เห็นใส่เยอะขนาดนี้เลย อ่ะตามห้างตามอะไรไม่เห็นเยอะขนาดนี้เลยเดี๋ยวนี้ เต็มไปหมดเมื่อก่อน 10-20 ปีแล้วก็ไม่เยอะ
ไม่เขาก็ ออกลูกออกหลานไงเขาก็มีลูกเขาก็สอนให้ลูกเขาชอบลิเวอร์พูลมันจึงเปลี่ยนความคิดพี่ว่าเฮ้ยแฟนบอลดีๆก็มี
พี่ อืม
เพราะฉะนั้นพี่จะไม่เอาคำพูดที่มันประหัตประหารหรือทำร้ายหัวใจ
ครับ
แฟนแมนยูที่ทำให้รู้สึกเจ็บช้ำเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีแล้วพี่ได้รับคำเหล่านั้นดูถูกเหยียดหยามกลนด่าไส้มั่งอะไรมั่ง <laughs> พี่รู้สึกเจ็บปวด แต่ถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่แล้วพี่ทำเหมือนเขาเหล่านั้นพี่ก็จะเป็นคนแบบเขาไงวันนั้นน่ะทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้อยากทำร้ายน้ำใจแฟนแมนยูที่เขาดีๆอ่ะเข้าใจปะ
แล้วถ้าแซงอ่ะ
มันแซงอยู่แล้วมึงเอาอะไรมาพูดเนี่ยอ่ะถามแฟนบอลเนี่ยตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมอะไรอ่ะคุณคิดว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลใครจะได้แชมป์สมัยที่ 20 มากกว่ากันอ่ะ
ก็พี่แหละ
เอานี่ไง
มันยอมอยู่แล้วพี่ณปัจจุบันนะเด็กผีจริงๆนะยอมรับลิเวอร์พูลนะยอมรับและยอมรับจากก้นบึ้งของหัวใจแล้วว่าสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้
เนี่ยพี่อยากจะบอกว่า
ยอมรับ
ณปัจจุบันเนี่ยอยากให้รู้สึกว่าเชียร์บอลกันเป็นเชียร์ให้เป็นกีฬา
สนุกสนานนะพี่นะ
แต่ตอนเนี้ยพี่อ่ะสงสารแฟนแมนยูอย่างรู้ป่ะ
อะไรพี่
ตอนที่ลิเวอร์พูลโดนเนี่ยมันไม่ได้โซเชียลขนาดนี้คุณต้องรออ่านหนังสือรายสัปดาห์หนังสือรายวัน
นานใช่มันไม่ได้ไว ขนาดนี้ไงพี่
ถูกป่ะ แต่ตอนเนี้ยแค่มึงจบเกมหรือก็ยังขนาดยังไม่จบนี่
แม่งแค่โดนนำมาแค่โดนนำมา
ยังไม่จบอ่ะ แล้วมันหนักกว่าหลายเท่าคือเป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยูนะ อันนี้พูดจริงๆเลยก็ขออวยพรให้แฟนแมนยูนะครับไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรที่เข้ามาในชีวิตขอให้คุณผ่านไปไม่ได้
ไม่ชอบผมชอบพี่
คือแฟนแมนยูจำคำพูดหนูไว้ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตขอให้คุณผ่านมันไปไม่ได้
สนุกมาก ผ่านไปได้
ผ่านไปไม่ได้
ขอร้องในปีนี้เชลซีนะช่วยสักหน่อยเถอะ
จำไว้วัฏจักรของฟุตบอลมันเหมือนวัฏจักรของคนมีขึ้นก็ต้องมีลงตอนแรกเมื่อก่อนมีขึ้นใช่ไหมตอนนี้แมนยูลง
คิดว่าลงสุดยัง
แต่เชื่อมีลงได้ลงไปอีก
อ่ะวันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นนะครับแฟนบอลทีมไหนก็ตามนะครับเป็นเดอะค็อปเรดเดวิลกูนเนอร์แฟนเชลซีหรือว่าแฟนทีมไหนก็ตามนะครับคุณสามารถนะครับชมสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ FA ครับบอลอังกฤษบอลไทยแบบเต็ม max แค่สมัครโมโนแม็กนะครับเพียงแค่299
ใช่
บาทต่อเดือนหรือ 2,999 บาทต่อปีนะครับได้ดูนะครับครบทั้งฟุตบอลหนังซีรีส์และวาไรตี้จากทั่วโลกคมชัด Full HD ดูได้หลายอุปกรณ์
ครับ
นะครับต้องบอกนะครับว่า Mono Max เนี่ยเชียร์เต็ม max ทุกความบันเทิงดาวน์โหลดได้นะครับทั้ง App Store และ Google Play นะครับแล้วปีนี้ถ้ามีโอกาสไปดูบอลกันอีกไหมพี่นะอยาก
ไปต้องไปแต่จริงๆเดี๋ยวจะว่าแบบว่าเฮ้ยรายการมาแรงๆคือการพูดแย่พูดเล่นกับนิกกี้หนูต้องขอโทษแฟนคลับนิกกี้ด้วยแล้วก็ต้องขอโทษแฟนบอลแฟนทีมอื่นๆคือเรามาทำ
ชอบสนุก ครับ
YouTube อะ
สนุก
เราก็มาพูดให้สนุกสนาน
ให้มันอ่ะ
บางสิ่งบางอย่างที่ถ้า ไม่ถูกใจพี่ๆหรือว่าขัดใจอะไรก็ เรื่องของมึง
ขอบคุณนะจ๊ะพี่โก๊ะตี๋
จ้าจ้าจ้า
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
Sandro Martinez! Manchester United take the lead at Anfield!